สวัสดีค่ะ FC สวนมุมไม้บ้านนะคะ ก้อยบ้านย่าการ์เด้นนะคะ กลับมาแล้วหลังจากหายไปหลายหลายเดือนมากๆเนาะก็หนึ่งน้องเขาย้ายไปอยู่บุรีรัมย์เนาะอย่างที่พี่ๆรู้กันเนาะอย่างที่พี่ทราบกันว่าน้องน้องต้องไปทำงานที่บุรีรัมย์แล้วก็ทาง ก้อยเขาทางก้อยทางพี่แปมทางพี่กุ้งจะอยู่ที่โคราชเนาะก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตมาให้ดูเนาะว่ามีอะไร มาบ้าง มีอะไรใหม่บ้าง วันนี้ก็จะอัดที่บ้านนะคะ เหมือนแต่ก็คือช่องบ้านย่าการ์เด้นยังลงเหมือนเดิมนะคะ จะลงทุกอาทิตย์ แล้วก็ส่วนมุมไม้บ้านก็พยายามที่จะอัดคลิปให้น้องอยู่เนาะแล้วก็จะสลับกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยทั้งสองช่องทางเนาะทั้งสวนมุมไม้บ้านแล้วก็บ้านย่าการ์เด้นนะคะ ก็ค่าจะส่ง 100 บาท จะกี่กระถางก็ได้ 100 นะคะ เหมือนทางช่องบ้านย่าการ์เด้นเลย เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ 0896731637 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะทักไปที่เพจบ้านย่าการ์เด้นเนาะแล้วก็ ยังไงล่ะ ก็คือแบบ เดี๋ยว ไปดูกันดีกว่าว่ามันมีไม้อะไรบ้างนะคะ ที่มาเอามาปล่อยกันเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นออมเพชรด่างนะ ออมเพชรด่างที่ 150 บาทนะคะ มี 2 กระถาง อันนี้เอาไปยกยอดได้แล้วเนาะ อยู่ในกระถางหน้า 6 นะคะ อันนี้เอาไป 100 บาทละกัน อันนี้อยู่ในกระถางหน้า 5 เนาะ อันนี้ก็ยกยอดได้แล้วนะคะ อาจจะไปเลี้ยง ทำฟอร์มก่อนเนาะ เอาขึ้นหลักขึ้นเสานะคะ ให้ใบเขาฉีกวันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ 100 อันนี้ 150 บาทเนาะ แล้วก็จะเป็นฟิโล กุ้งเอ็กทอทัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ไฮบริดเนาะ เป็นไม้ไฮบริดนะคะ อยู่ในกระถางหน้าสี่นะคะ ไม้ยอด อันนี้ใบใหม่มาแล้ว ใบใหม่มาแล้ว อันนี้ขอที่ 1,900 บาทนะคะ กุ้ง เอ็กทอทัมเนาะ แล้วก็จะมีกุ้งมาโย กุ้งเอ็กมาโยนะคะ กุ้งเอ็กมาโยตัวนี้จะเป็นหน้าแคบเนาะ หน้าแคบอยู่ที่ 650 บาทนะคะ ไม้4ใบ ไม้ยอด4ใบนะ 650 นะคะ อันนี้เป็นไม้ยอดรากเดินดีหมดแล้วนะ แล้วต่อมากันที่อโกนิมาสุวรรณภูมินะคะ ตัวนี้ อันนี้เขาด่างจัด ด่างจัด อันนี้เอาไปที่ 180 บาทนะคะ 180 นะคะ ตัวนี้จะสว่าง จะมีอีกหนึ่งกระถาง อันนี้จะมีลูกแล้ว ไซส์นี้มีลูกแล้ว 180 บาทเหมือนกันอโกนิมาสุวรรณภูมิด่างนะคะ แล้วต่อมากันที่ซิงโกเนียมนะคะซิงโกเนียม แซลมอนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวแซลมอนนะคะอันนี้ล่างฉีกแหละเป็น3 3 2หูนะคะอันนี้ขอที่100บาทนะคะอันนี้เปลี่ยนกระถางให้แล้วนะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวาน อันนี้รากเยอะ100บาทนะคะอยู่ในกระถางหน้า8เนาะ แล้วก็มาที่จินนี่ไม้ยอด2ไม้ยอดนะคะอันนี้ใบล่าสุดด่างนะคะ อันนี้ยอดนี้ก็ด่างนะคะ ไม้ยอด ไม้ต่อ2ยอดอันนี้ขอที่100บาทนะ จินนี่ด่างขาวเนาะที่100แล้วก็จะมีกวักพระพรหมกวักพระพรหมป่า อยู่ในกระถางหน้า6นะคะ กวักพระพรหมป่า50บาท อันนี้50บาทเลย แล้วก็มากันที่เล็บคุดนะคะเล็บคุดกระถางไซส์หน้า3นะคะแต่เป็นกอๆอย่างนี้เลย เล็บคุดอยู่ที่35บาทนะคะ อยู่ในกระถางเล็กนะ35บาท เป็นพุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็มากันต่อที่ไมยรินะคะไมยริไม้ยอด ไม้วางข้อ2ยอดนะคะอันนี้ยอดใหม่นะคะ อันนี้ยอดที่1อันนี้ยอดที่2อันนี้ยอดนี้ก็ด่างนะคะอันนี้ที่150บาทนะคะ แล้วกันต่อกันที่ ตัวนี้เป็นรังงดขาวด่างมาเบิลนะคะ รังงดขาวด่างมาเบิล อันนี้ตัวใบวาง อันนี้คือไม้ยอดนะคะอันนี้สี drop ไปนิดนึงเนื่องจากมันอยู่ในร่มเนาะ สีเขาก็เลย drop อันนี้แต่หลอดใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะอันนี้ขอที่100บาทละกัน100นะคะอยู่ในกระถางหน้าสี่นะ เดิมขายที่150วันนี้เอาไปที่100นะคะ แล้วต่อมากันอันนี้พี่ภูงาช้างภูงาช้าง35บาทเหมือนกัน มีเหลืออยู่2กระถางนะคะภูงาช้าง แล้วก็มาที่ พินาคด่างนะคะเดิมอะวาง ยกยอดมา3ใบ อันเนี้ย ใบ ล่าสุดแล้วก็มี1หลอดนะคะ อันนี้ขอที่700บาทนะคะ พี่นาคด่างเนาะ อันนี้ไม้ยอดขอที่700นะคะไม้ยอดนะ แล้วก็มาที่ฟิโรดาบเงินนะคะ ดาบเงิน เอาไปที่80 บาทละกัน80นะคะ ดาบเงิน80ตัวนี้จะเป็นภูเอนจอยวางข้อเนาะ ภูเอนจอยวางข้อ2 ใบ อันนี้ขอที่150 บาทภูเอนจอยนะคะ150เนาะ มี3กระถางแต่กระถางเนี้ยสวยสุดใบใหญ่ละ กระถางที่2กระถางที่3นะคะ ที่ใครที่หาเก็บไม้แรอยู่เนาะในตระกูลมอนเตอร่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเลกาซี่วางข้อเนาะอันนี้ก็จับวางข้อมานะคะ หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้ขอที่ 1,000 บาท เลกาซี่นะคะมอนสเตอร่าเลกาซี่เนาะ 1,000 บาท เป็นตัววางข้อนะ 1,000 แล้วก็มากันที่ฟิโรไวโอลีนไวโอลีนด่างนะคะ อันนี้หลอดใหม่กำลังจะมาแล้ว ขอที่150 บาทนะคะ150ไม้ยอด อันนี้เอาไปตัดยอด ยกยอดได้แล้ว แต่ยังไม่แนะนำดีกว่าเลี้ยงไปอีกนิดนะคะเอาไปขึ้นหลักขึ้นเสาใบเขาจะใหญ่สวยมาก อันนี้ขอบ150แล้วก็ต่อมา EP Marble EP Marble กระถางละ100 บาทนะคะ EP Marble 100มี2กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่1อันนี้กระถางที่2กระถางละ100นะคะ EP Marble เนาะ แล้วต่อมากันที่ Queen Emerald Queen นะคะไม้นี้ อันนี้ยังแบบเป็นไม้ที่แบบว่าคนยังไม่ค่อยมีกันนะคะ อันนี้ใบใหม่สวยเลย Emerald Queen ขอที่ อันนี้ยอดมาเยอะเลยขอที่750 บาทนะคะ750เนาะยกเอาไปยกยอดได้แล้วแต่ยอดเขากำลังมาหลายยอดเลย สีแบบนี้เลย Emerald Queen เนาะ แล้วก็มากันที่ เงินหนาด่างใบแหลมนะคะตัวนี้ไม่ใช่ใบกลมเนาะอยู่ในกระถางหน้า8นะคะ ขอที่650 บาท650 แล้วก็มาหน้าวัวหัวใจหน้าวัวหัวใจ ขอที่150 บาทนะคะ หน้าวัวหัวใจเนาะใบใหม่มาแล้ว ใบใหม่มาแล้ว150อันนี้จะเป็น ตีนตุ๊กแกนะคะ ตีนตุ๊กแกแคะใบเขาจะเล็กๆแบบนี้เลย อันนี้ขอที่80 บาทนะคะตีนตุ๊กแกแคะเนาะ80ก็มากันต่อที่ เป็นไทคอนตัวนี้จะเป็นเนื้อเยื่อนะคะอันนี้ขอ80 บาทเหลือกระถางเดียวแล้ว เอาไปปล่อยในช่องบ้านยาการ์เด้นเนาะ7กระถางเหลือกระถางนี้กระถางเดียวนะคะ80 บาทนะคะ แล้วต่อกันที่ เอาไปที่นี้ก่อนดีกว่า <laughs> แม่ค้าจำชื่อไม่ได้ <laughs> อันนี้จะเป็น Pink Princess Galaxy นะคะ อันนี้ใบใหม่มาแล้ว ขอที่100 บาทละกันค่ะเพราะว่าใบเขายังไม่ค่อยสว่างเนาะเพราะมันสีมัน drop ตอนชำนะคะ อันนี้ขอที่100 บาท Pink Princess นะคะ Pink Princess ลาย Galaxy นะคะ อันนี้ตัวเป็น อันนี้จะเป็น มอนเตอร่า สเตอร่า เดี๋ยวแม่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ อ๋อนึกออกแล้ว มอนสเตอร่าโอบิกัวมายูน่านะคะตัวนี้จะเป็นฟอร์ม โตขึ้นอ่ะใบเขาจะเป็นฟอร์มรูนะคะเป็นรูด้านในนะคะ ตัวนี้กระถางละ100เนาะไม้แม่ค้าทำเองนะคะอันนี้เป็นตัววางข้อแล้วเขาแตกยอดแล้วนะ100 บาทนะ100 บาทนะคะ มี2กระถาง กระถางที่1กระถางที่2นะคะ โอบิกัวมายูน่า อันนี้จะเป็นภูสามสี ภูสามสี35เหมือนกัน มี2กระถางนะคะ35ภูสามสีเนาะ35 บาท แล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวเป็นฟิโลหางหงด่างนะคะ ตัวนี้ด่างเหลืองนะคะฟิโลหางหงด่างแต่สองใบเนี้ยมันไม่สวย แม่อยู่ในกระถางหน้า8นะคะปล่อยที่350 บาทเนาะ เพราะว่าส่งใบนี้ไม่สวยเลยได้ราคานี้นะเพราะว่าปกติอะ เขาขายกันแพงมากอยู่ประมาณ500 ถึง 600 บาทนะคะ500-600 บาทวันนี้ปล่อยไป ให้พี่ๆไปเลี้ยงดูแล ใหม่เนาะอันนี้ใบใหม่ล่าสุด อันนี้ขอที่350แล้วต่อมากันที่ก้านป่องก้านป่องนะคะไม่ด่างนะตัวนี้จะเป็นก้านป่องเป็นทรงพุ่มไม่ใช่ตัวเลื้อยเนาะอันนี้จะมีลูกแล้ว อันนี้ขอกระถางละ200 บาทนะคะมีลูกด้วยหนึ่งต้นเนาะขอที่200นะคะ อันนี้หนักเลยอยู่ในกระถางหน้า8นะคะ200 บาทก้านป่องนะคะ เศรษฐีก้านป่อง แล้วก็ต่อมาที่ละงดอีกหนึ่งตัวตัวนี้จะเป็นละงด ใบกล้วยด่างมาเบิ้ลนะคะตัวนี้ขอที่250 บาทนะ250 บาทอันนี้แม่ค้าปล่อยราคาต่ำกว่าทุนเลยคือก่อนหน้านี้ได้มาแพงมาก ได้มาแพงแล้วคราวนี้เขายุบไปแล้วเขาก็เพิ่งแตกยอดมาใหม่เนาะอันนี้ขอที่250นะคะ250 บาท แล้วก็มาต่อกันที่โชค9ชั้นนะคะอันนี้ด่างน้อย อันนี้พี่ๆเอาไปเลี้ยงไล่แดดเนาะ อันนี้ให้ที่150 บาทนะคะอยู่ในกระถางหน้า8นะ150นะคะ แล้วก็ต่อมาที่พาราโซนะคะพาราโซอันนี้ด่างออกแบบ ลายหินอ่อนเลยเนาะ พาราโซแนะนำให้เลี้ยงแดดหน่อยนะคะเพราะว่า สีเขาจะไม่กลืนเนาะ พาราโซขอที่100นะคะพาราโซเนาะ100 บาท พาราโซ100ลายแบบนี้เลย ก็วันนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้เนาะอาจจะมีไม้บางตัวที่แบบพี่ๆอาจจะเห็นแล้วแวบๆลองสอบถามกันได้นะคะว่าปล่อยหรือเปล่าราคาเท่าไหร่เนาะก็จะที่ไม่ได้เอาขึ้นน่าจะเป็นมอนมินนะคะอยู่อันเนี้ยแม่ค้าไปเสนอกลุ่ม อยู่นะคะก็เลยไม่ได้เอาขึ้นเนาะก็วันนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามทาง2ช่องทางด้วยนะคะทั้งช่องสวนมุมไม้บ้าน แล้วก็ช่องบ้านย่าการ์เด้นนะคะพยายามอัปเดตไม้ใหม่ๆให้เนาะแต่ส่วนใหญ่ที่ หาย อาจจะเป็น ไปทำจำนวนให้พี่ๆในราคาเบาๆกันนะคะก็เลยแบบหายไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบไม้ทำเองบ้างรับเข้ามาบ้างนะคะราคาก็จะมีทั้งถูกทั้งแพงปะปนกันไปนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องด้วยนะคะส่วนมุมไม้บ้านแล้วก็บ้านย่าการ์เด้นนะคะวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย